ลิเวอร์พูล สนใจ CharlieCresswell กองหลังทีมชาติอังกฤษ U21 ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังดาวรุ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ และชื่อล่าสุดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมายังแอนฟิลด์คือ CharlieCresswell กองหลังทีมชาติอังกฤษ U21 เครสเวลล์เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของลีดส์ยูไนเต็ดก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปตูลูสในลีกเอิงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเป็นผู้เล่นคนสำคัญในฝรั่งเศส นักเตะวัย 22 ปีรายนี้ ลงสนามให้สโมสรใหม่ 34 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำได้ 4 ประตูและ 2 แอสซิสต์ ก่อนที่จะลงเล่นครบทุกนาที ในขณะที่อังกฤษคว้าแชมป์ยูโร U21 ในช่วงซัมเมอร์นี้ สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายแห่งอย่างไม่ต้องสงสัย และลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีข่าวเชื่อมโยง แซมโคเฮน ผู้สื่อข่าวของ Give Me Sport อ้างว่าแชมป์เก่ากำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดเครสเวลล์และแม้ว่าจะยังไม่มีการดำเนินการใด ๆ ในขั้นตอนนี้ แต่เขาก็เป็นชื่อที่น่าจดจำ เครสเวลล์ตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังดาวรุ่งเข้ามาแทนที่จาเรลควานซาที่ย้ายออกไป และเครสเวลล์ก็เข้าข่ายอย่างชัดเจน เครสเวลล์เป็นกองหลังที่โดดเด่นในการเล่นลูกกลางอากาศ และถือเป็นผู้นำในแนวรับ แม้ว่าความสามารถในการสร้างเกมจากแดนหลังของเขา ยังไม่ได้รับการทดสอบอย่างแท้จริงในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญคือ เขาจะเป็นผู้เล่นโฮมโกรนในพรีเมียร์ลีกซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่กับลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสโมสรใด ๆ ก็ตามที่สนใจเขา หากเขาย้ายกลับมาอังกฤษ ในการให้สัมภาษณ์กับ The Redmen TV ลูอิส สตีล ผู้สื่อข่าวลิเวอร์พูลของ The Mail ไม่สามารถยืนยันเรื่องราวของโคเฮนได้ แต่ก็สนับสนุนความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวของเขา อย่างน้อย ลิเวอร์พูลยังมีข่าวเชื่อมโยงกับจิโอวานนี่ เลโอนีวัย 18 ปี จากปาร์มาและคอนสแตนติโนส คูลิเอรากิส จากโวล์ฟเบิร์ก ในขณะที่พวกเขากำลังร่างรายชื่อเป้าหมายกองหลัง กูเฮและอนาคตของโคนาเต้ นอกเหนือจากความพยายามนั้น คือการไล่ล่ามาร์คกูเฮ กัปตันทีมคริสตัลพาเลส ซึ่งยังคงถูกมองว่ามีแนวโน้มที่จะย้ายมาหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ กูเฮ ซึ่งอายุครบ 25 ปี เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ถูกมองว่าเป็นโอกาสทางการตลาดสำหรับลิเวอร์พูล เนื่องจากเขาได้เข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาที่เซลเฮิร์สพาร์ค และมีความสามารถในการก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุดได้ในทันที ด้วยความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโคนาเต้ซึ่งยังเหลือสัญญาอีก1ปี เช่นกัน ท่ามกลางความสนใจจากเรอัลมาดริดเป็นไปได้ว่าสโมสรจะต้องเซ็นสัญญากองหลัง2คนในอนาคตอันใกล้นี้